ค่ะสวัสดีเช้านี้ที่ บ่อเลี้ยงปลาของพี่เพนนะคะ ก็คือสระน้ำพี่เพนนั่นเอง วันนี้พี่เพนพามา ดูการให้อาหาร มังสวิรัติปลาของพี่เพนนะคะ ก็สังเกตดูนะคะ ของพี่เพนจะมีทั้งข้าวโพด กล้วยมะละกอ หลากหลายเลยค่ะ เพราะว่าที่พี่เพนเลี้ยงก็คือปลานิลเนาะ ปลานิลเป็นปลากินพืชไง แล้วทีนี้ช่วงนี้โควิด ก็มีอะไรก็ใส่เข้าไปค่ะ มีอะไรก็มาโยนให้ปลานี่แหละค่ะ เพราะปลากินพืชเนาะ ทีนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมพี่เพนเอามาให้ดู คือซังข้าวโพดเนี่ยจะเหลือแต่ซังเลยค่ะ ตัวข้าวโพดเนี่ยเขาจะแทะกินหมดเลยจะเหลือแต่ซังขาวๆที่มองเห็นกันนะคะ เห็นนะคะ อันนั้นคือซังข้าวโพดนะคะ นั่น เขาจะกินจนเกลี้ยงหมดเลยค่ะ ก็เลยไม่กังวลว่าน้ำจะเสียหรืออะไร วันนี้พี่เพนก็มี เนี่ยค่ะ มันมันญี่ปุ่นม่วง Purple Sweet Rose ก็ช่วงนี้โควิดตลาดปิดแย่ไปหมด ก็อันไหนขายได้ไม่ได้ก็เอามานี่แหละค่ะ พี่เพนก็บางอันก็เสียค่ะ อย่างนี้ก็หนูแทะค่ะ พี่เพนจะเลือกเก็บไอ้ที่หนูแทะ ตัวที่มีตำหนิมาให้ แล้วก็ขนุนอีกอย่างหนึ่งค่ะ ขนุนนี่อย่างชอบเลยค่ะ ขนุนนี่แทะจนเหลือแต่หนังเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ขนุนเขากินดีมากเลยค่ะ ก็มีอะไรก็เอามาใส่ให้เขา ขนุนมันจะเป็นเขาเรียกขนุนขี้เหล้าแถวบ้านพี่เพนเนาะ บ้านพี่เพนมีอยู่ต้นสองต้น โอ้โห ปลากินดีมากเลยค่ะ แต่เขาจะหอมมากเลยนะขนุนเนี่ย รสชาติจะดีเลย แล้วก็แตงโม แตงอินทรีย์ของพี่เพนนะคะ โยนไปเลยค่ะ ไม่เหลือ ให้แต่ให้แต่ทุบให้เขาหน่อย <laughs> นะคะเดี๋ยวพี่เพนจะโยนตัวนี้ไปก่อน ข้าวโพด เนาะมาเต็มเลยค่ะ โยนไปอย่างมันเทศเนี่ยเขาจะค่อยๆแทะนะคะเขาไม่ได้กินทีเดียวเลยมันเทศ พวกมันเทศนี่จะค่อยๆแทะทีละนิดแล้วก็เห็นเลยค่ะ ถึงว่าเขาแทะเพราะว่า เปลือกเขาจะเขาเรียกอะไร เปลือกมันยุ่ยอ่ะ อ่ะมารุมแล้วค่ะ แต่ตอนนี้จะตกใจนิดนึงก็ยังไม่ได้รุมเท่าไหร่ เพราะว่าพี่เพนโยนแรง ตุ่ม วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เหมือนฝนจะตก พายุเข้ายี่หกมั้งเขาว่ายี่หกถึงสามสิบ พวกนี้หอยเหยอะไรก็กินได้หมดนะ ที่พี่เพนโยนไปเนี่ย พี่เพนเลี้ยงหอยด้วย พอมันตกไปอยู่ข้างล่างถ้าปลากินไม่หมดก็หอยจัดการเลย นี่ค่ะเยอะแยะไปหมดเลยที่เพ็ญโยนลงไป นี่ค่ะ ตอนนี้กินขนุนก่อนขนุนมันยุ่ยแล้วค่ะแต่พวกแตงโมข้าวโพดเดี๋ยวเขาจะค่อยๆแทะ เนี่ยค่ะมารุมอยู่แต่ที่ขนุนนะคะตอนนี้ กำลังกินขนุนเลยค่ะแย่งขนุนกันใหญ่เลย เดี๋ยวมาตอนสายๆก็จะเห็นพวกเนี่ยค่ะกำลังรุมแตงโมอยู่ แตง แตงโมกิ้งไปกิ้งมาเห็นไหมคะ นี่ค่ะรุมแตงโม แตงโมจะเด้งไปเด้งมาเพราะเขารุมกัน เนี่ยข้าวโพดก็เริ่มแทะแล้วค่ะ คือก็ประหยัดอาหารไปเช้าหนึ่งวันนี้กินได้ทั้งวันนะคะวันนี้ เดี๋ยวพี่มันจะไปเอาแหนแดงมาอีกทีหนึ่งนะคะ แหนแดง เนี่ยค่ะสั่งข้าวโพดเห็นไหมคะ มีแต่สั่งขาวๆลอยเต็มเลยค่ะนั่นนะนี่คือตัวที่เขากินหมดแล้ว นี่ก็รอวันย่อยสลาย ตอนนี้กำลังแทะไปเรื่อยอะค่ะ นู่นนู่นโดนรุมแตงโมโดนรุม ไกลไป ไหนล่ะ เห็นไหมคะ อันนั้นมันเทศ นี่แตงโมโดนรุม เห็นไหมคะ มีอะไรก็โยนไปเลยค่ะไม่ต้องกังวล ปลาเขากินได้หมดอยู่แล้ว รู้สึกว่าอวบอ้วนขึ้นนะตั้งแต่พี่เป็นมาโยนพวกไอ้นี่ ก็เดี๋ยวปล่อยให้เขากินก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่เป็นจะ ช่วงเที่ยงเดี๋ยวจะเอ้ยช่วงเย็นเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่า เป็นไงบ้างอาหารไปถึงไหน <laughs> หมดหรือยัง <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ พี่เพนสวัสดีค่ะ